จะไปเหนื่อยได้ไงนั่งกันอยู่อย่างเงี้ย ก็มีปุ้นไปปุ้นมากันนะ ผมอยู่บนเวทีโอ้โหเต้นลุกกึก เพลงต่อไปเพลงช้าจะร้องไงเนี่ย ได้ ดีครับขอพักอีกสักแป๊บ อย่าขโมยนาฬิกาพี่ไปก็พอนะครับ ขอซับหน้าอีกนิด <laughs> ขอทิชชู่ ยังอยากได้อยู่ไหม อุ้ยนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย โรคจิตนั่น ครับดูจากป้ายก็รู้นะครับนี่ซดมฟคห รู้ไหมแปลว่าอะไร นั่นแหละครับ ซีดีมีแฟนคลับหื่นนะครับ นู้นป้ายอะไรน่ะ KCD แปลว่าอะไรเหรอครับ K อะไรนะ ขออีกที ไข่หวาก้างไข่หวา เต็มเลยข้างใน ครับผมวันนี้ก็ต้อง ขอบคุณทุกๆป้ายไฟเลยนะครับที่มาเชียร์ผมในวันนี้ทุกๆคนนะครับที่เฉียดเวลานิดๆหน่อยๆมาเชียร์ผมนะครับก็รู้สึกดีใจมากเลยนะครับนี่เป็นอีเวนต์แรกของผมนะครับครับผมก็รู้สึกดีใจมากนะครับที่ทุกคนให้การตอบรับดีมาก ถึงแม้ผมจะโชว์ดีเท่าไหร่นะครับ ก็โอเคอยู่ใช่ไหมอะโอเคนะครับ โอเคนะ โอเคไหมครับ ข้างบนแบบยิ้มแบบ โอเคก็ได้ โอเคก็ได้ <laughs> นะครับเพลงต่อไปนะครับ เป็นเพลงที่ทุกคนเคยร้องกับผมแล้วครั้งหนึ่ง รู้ว่าเพลงอะไร ฮะ ผิดไม่ใช่ เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ นะครับเพลงนี้นะครับทุกคนเคยร้องกับผมแล้วครั้งหนึ่งนะครับอยากจะให้วันนี้นะครับทุกคนร้องดังๆเลยนะครับถ้าทุกคนร้องดังเนี่ย ผมจะมีกำลังใจในการทำงานมากอีกเยอะเลยนะครับก็ ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับทุกคนแล้วไปร้องเพลงนี้พร้อมๆกันครับรักหนึ่งคำจดจำตลอดไป ขอดูมือสวยๆหน่อยได้ไหม ขอบคุณมากครับ นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไกล เหลือช่วงดีๆให้ซึมซับอีกไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินเพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก่อนจะไม่ได้พูดแล้วและคำนี้กันอีกครั้ง บอกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ล่ำลาด้วยยินดีที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักไม่เคย ขอบคุณครับ ใครว่าห่างไกล นั้นเลวร้ายมันแค่ท้าทายว่าเรามันคงแค่ไหนเมื่อห่าง ถ้าฉันไม่แพ้และเธอไม่หวั่นระยะทาง ระหว่างเราคงไม่ชืดจางไปพร้อมกันเพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก่อนจะไม่ได้พูดแล้วและคำนี้กันอีกครั้งโบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ล่ำลาด้วยยินดีที่มีเพื่อรักคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักไม่เคย พอให้จดจำตลอดไป โอ้ โน นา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 โน โอ้ ฉัน จะขอรักเธอแม้นานเท่าไร เพราะว่ารักที่เคยให้ไปในหนึ่งคำนี้ฉันมีความหมาย จดจำไว้ข้างในใจ ตลอดไป เก็บรอยยิ้ม ปล่อยให้รัก ลำลาด้วยยินดีที่มีเพื่อรักคิดถึงกันเสมอที่รอ กลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำขอดังๆเลย ขอให้จดจำตลอดไป ขอบคุณครับ
เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ